สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะขนมที่จะทำนะคะก็คือขนมปังงาดำนั่นเองนะคะ เป็นการนวดงาดำบดละเอียดนะคะ ลงไปผสมในโดนวดขนมปังด้วยเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็จะใช้เทคนิคของการทำสปองเทคนิคด้วยนะคะ ก็คือการนำยีสต์กับแป้งมาหมักรวมกันก่อนนะคะ เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ในชามผสมนี้นะคะก็จะมีในส่วนของแป้งขนมปังอยู่นะคะ วันนี้จะเพิ่มในส่วนของแป้งเค้กลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ ยีสต์ค่ะ คนผสมให้เข้ากันคร่าวๆก่อนนะ เสร็จแล้วนะคะก็ทำหลุมตรงกลาง นะคะ เทน้ำลงไปผสมค่ะ โอเค นวดผสมจนเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะพักในส่วนของเอ่อสปองนะคะ ส่วนแรกเอาไว้เนี่ย ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ถึงจะนำไปนวดผสมกับโดหลักค่ะ อย่าลืมหาอะไรมาคลุมเอาไว้ด้วยนะคะ กันแป้งแห้งนะคะ แล้วเราก็จะพักโดส่วนนี้เนี่ยเอาไว้ในอุณหภูมิห้องเลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาแล้วนะคะ ที่เราได้ทำในส่วนของสปองเอาไว้นะคะ นี่น้องก็ขึ้นฟูดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนำใส่ลงไปในโถนวดเลยนะคะ โอเค ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วย วันนี้ใช้นมถั่วเหลืองงาดำนะคะ ใส่ลงไป หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้นมธรรมดาก็ได้นะ นมจืดนี่แหละค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเปิดเครื่องกันเลย โอเคนะคะ หลังจากนี้ก็คือจะใส่เกลือลงไปค่ะ แป้งขนมปังนะคะ แป้งเค้กค่ะ นมผงค่ะ เราก็จะมีงาดำป่นละเอียดนะคะ นี่นะคะ งาดำนะคะนำไปคั่วแล้วก็นำมาป่นให้ละเอียดเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของโดขนมปังในนี้นะคะ ก็มีลักษณะที่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็ไม่มีแป้งเหนียวเหนียวติดโถแล้วนะคะ แอนก็จะใส่ เนยลงไปนวดผสมเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่เนยลงไปแล้วนะคะ เราก็จะใช้เวลานวดนะคะ หลังจากนี้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ นวดจนครบเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะนำโดขนมปังนะคะ ออกมาเพื่อที่จะพักอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ เราก็จะนำน้องมา รวบให้ตึงนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะพักให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะคะ ใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะพักรอบแรกครบเวลาแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะ น้องก็ขึ้นมาอย่างดีเลยนะคุณผู้ชมดูสิ นะคะ ขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำแป้งออกมาเลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะตัดเขาออกเป็นหกก้อนด้วยกันนะคะ ก้อนหนึ่งก็ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ ชั่งดูสักหน่อยนะคะว่าแต่ละก้อนเนี่ย สองร้อย กรัมได้ไหมนะคะ แบ่งออกเป็นหกก้อนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะ พรีเชฟ หลวมๆนะคะ เริ่มจากก้อนแรกนะคะ โอเค พอครบหมดทุกอันแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นรูปเตรียมลงพิมพ์เลยนะคะ เริ่มจากก้อนแรกก่อนเลยนะคะ วิธีการขึ้นรูปนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือรีดออกนะคะ พับสามทบค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็มารีดก้อนแรกนะคะ เรียงลำดับตามก่อนหลังเลยนะ เสร็จแล้วรีดปลายด้านนี้ให้บางออกนะคะ พยายามรีดแก๊สที่อยู่ในโดขนมปังออกไปให้หมดนะคะ เสร็จแล้วม้วนให้แน่นค่ะ นี่นะคะก็จะได้แล้วแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็วางเอาไว้นะคะ รอใส่ลงพิมพ์นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็มาเตรียมใส่ลงพิมพ์กันเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ใช้กำปั้นกดลงไปนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็นสองเท่าถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิมพ์นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วถึงจะนำเข้าอบค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมปังงาดำของเรานะคะ ก็ขึ้นฟูเต็มที่แล้วนะคะ พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะนำเข้าอบนะคะ เราจะมาทาหน้าขนมปังนะคะ ด้วยนมข้นจืดก่อนนะคะ หน้าขนมปังเขาจะได้สวยงามนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แค่นี้ก็สามารถที่จะนำเข้าอบได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยนะคะ ออกจากเตามาแล้วนะคะสำหรับขนมปังนะคะ ทั้งสองโลฟนะคะ ตอนนี้นำออกจากพิมพ์กันเลยดีกว่าค่ะ น้องขนมปังงาดำหอมตั้งแต่ยังไม่เข้าเตาอบนะคะ ตอนนี้ก็หอมมากๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นตัวลงอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปังกันค่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ขนมปังของเรานะคะ ก็เย็นตัวแล้วนะคะ เรามาดูเนื้อของขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะ น้องขนมปังงาดำ อย่าทำให้เราผิดหวังนะ อุ้ยคุณผู้ชมดีมากอะ ช้าๆชัดๆกันไปเลย เนี่ย มันแบบ ประทับใจยิ่งใหญ่มาก อื้อหือ ดีงามที่สุด คุณผู้ชมคะ ขนมปังงาดำนะคะ สูตรนี้ เห็นแบบนี้แล้วคือบอกได้เลย อย่าลืมไปทำกันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะ สูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พร้อมกับน้องขนมปังงาดำนะคะ ดีงามมากที่สุดเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ